ไม่เคลื่อนไหว ไม่พูด ไม่แม้แต่จะหลับสนิท หลังจากฝึกร่างจนแห้ง พวกเขาจะดื่มชาสมุนไพรพิษอ่อนๆ เพื่อขับน้ำและฆ่าแบคทีเรียในร่างกาย ชานี้เรียกว่า อุรุชิ ทำจากน้ำยางต้นไม้ที่ปกติใช้เคลือบไม้ มันจะทำให้เหงื่อไหลออกมากจนร่างกายขาดน้ำโดยสมบูรณ์ และเมื่อพร้อม เขาจะเข้าไปในโพรงเล็กๆ ใต้ดิน ขนาดพอดีร่าง นั่งในท่าดอกบัว ไม่มีแสง ไม่มีอากาศ ไม่มีที่ขยับตัว มีเพียง กระดิ่งหนึ่งใบ และท่อหายใจหนึ่งเส้น ทุกวันเขาจะสั่นกระดิ่ง ติ๊ก ติ๊ก เป็นสัญญาณว่ายังมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งว่าวันหนึ่ง ไม่มีเสียงกระดิ่งอีก นั่นคือวินาทีที่เขาได้หลุดพ้น